สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับสำนักถังเลิศภพจบแดน หรือถังซานภาค2นะครับ ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ต่อไปนี้อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ สีหน้าเจ็บปวดก็ปรากฏบนใบหน้าของเห่อไช่โถขณะที่พูดว่าเจ้ารู้ไหมในแผนกอาวุธยานของพวกเรามีแผนอยู่เสมอที่มันถูกเรียกว่าแผนสุดยอดนักรบ แผนสุดยอดนักรบงั้นหรือฮั่วอวี่เฮ่าถามด้วยความประหลาดใจ เห่อไช่โถพยักหน้าพร้อมบอกว่านี่เป็นแผนที่สำคัญที่สุดที่เรามีมันถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เราสามารถแข่งขันกับวิศวกรวิญญาณของจักรวรรดิสุริยันจันทราได้อย่างเท่าเทียม แผนสุดยอดนักรบหมายถึงการใช้บุคคลเพียงคนเดียวที่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ในสนามรบทั้งหมดได้ด้วยตัวเอง ผู้ที่มีความแข็งแกร่งระดับนี้จะถูกเรียกว่าสุดยอดนักรบ ฮั่วอวี่เฮ่าที่ฟังก็ถามด้วยความสงสัยว่านั่นเป็นสิ่งที่ราชธินานามพรหมยุทธ์ควรทำไม่ใช่หรือสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับแผนกอาวุธยานของพวกเราได้อย่างไร ใช่โถส่ายหัวและพูดว่าผิดแล้ว อ่านที่จริงระดับราชธินานามพรหมยุทธ์อาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในสนามรบได้แต่พวกเขาไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์ทั้งหมดในสงครามขนาดใหญ่ได้ เช่นเดียวกับศัตรูของพวกเราจะไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในระดับเดียวกันนั้นหรือแต่สุดยอดนักรบนั้นแตกต่างออกไป เพราะสุดยอดนักรบคือการดำรงอยู่เพื่อทำสงครามมันจะไม่ถูกจำกัดอยู่แค่ความแข็งแกร่งของบุคคลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังเชี่ยวชาญทั้งการใช้และการสร้างอาวุธยานประเภทต่างๆอีกทั้งก็ยังเก่งในการปกปิดตัวตนสามารถหลบหลีกสามารถทำลายและก็ยังสามารถค้นหาได้อย่างเฉียบขาดในสนามรบอีกด้วยซึ่งจะสามารถทำลายเป้าหมายหรือให้ความช่วยเหลือได้สุดยอดนักรบไม่ใช่ผู้บัญชาการแต่เป็นศิลปินที่สามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของการต่อสู้ได้ ราชธินานามพรหมยุทธ์นั้นเป็นเพียงบุคคลธรรมดาที่แข็งแกร่งแต่การใช้งานในการต่อสู้นั้น ก็ยังห่างไกลจากพลังที่วางแผนไว้ของสุดยอดนักรบเดิมทีข้าตั้งใจทำงานอย่างหนักเพื่อเป็นศูนย์กลางของเป้าหมายนี้และอาจารย์ของเราก็วางใจให้ข้าทำตามแผนนี้มาโดยตลอดแต่ทุกอย่างก็เป็นไปเมื่อเจ้าปรากฏตัว เจ้าไม่เพียงแต่มีความสามารถมากกว่าข้าแต่เจ้ายังแข็งแกร่งกว่าข้าทั้งในด้านอาวุธยานและความแข็งแกร่งของบุคคล เมื่อวานอาจารย์ของเราบอกข้าว่าข้าจะไม่ได้รับการฝึกฝนเป็นสุดยอดนักรบอีกต่อไป แต่ข้าจะเป็นนักรบเสริมแทน หากเจ้าเป็นสุดยอดนักรบในอนาคต ข้าก็จะเป็นคลังอาวุธเคลื่อนที่ให้กับเจ้า ฮั่วอี้ห่าวผงะไปทันทีเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เขาอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาว่า ศิษย์พี่เหอ ข้า ข้า ทว่าเหอไช่โถยกมือขึ้นเพื่อหยุดเขาไม่ให้พูดต่อ ก่อนจะกล่าวว่า อี้ห่าวไม่ต้องกังวล ฟังข้าให้จบก่อน ฮั่วอี้ห่าวไม่ต้องการให้สถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง นับตั้งแต่ที่เขาเริ่มเดินตามรอยเท้าของฟ่านอี เหอไช่โถคนนี้ก็ได้ให้คำแนะนำแก่เขาในแง่มุมต่างๆมากมาย และก็ยังถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเขาอย่างไม่เห็นแก่ตัว ความเคารพที่หัวอี้ห่าวมีต่อเหอไช่โถนั้นก็ไม่น้อยไปกว่าความเคารพที่เขามีต่อเป้ยเป่ยเลย แต่เขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะเป็นคนขโมยความฝันของศิษย์พี่ของเขาไป ทำให้หัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวดมาก เป็นเพราะว่าเขาเคยอาศัยอยู่ในสถานที่หลอกลวง อย่างเช่นคฤหาสน์และยุพยาขาว ดังนั้นหัวอี้ห่าวจึงให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากที่สุด แต่ในที่สุดเขาก็สามารถได้รับทั้งความอบอุ่นและมิตรภาพที่ได้มาจากในโรงเรียนสือไหลเคอร์ และเขาก็รู้สึกประทับใจกับความรู้สึกเหล่านี้มาก ในตอนนี้ความคิดแรกของเขาคือการเลิกเรียนในแผนกอาวุธวิญญาณ เหอไช่โถตบไหล่หัวอี้ห่าว และใบหน้าของเขาก็ดูอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า อี้ห่าวไม่ต้องกังวล ข้าไม่ได้ตั้งใจจะตำหนิเจ้า บางทีถ้าเป็นคนอื่น ข้าอาจจะไม่เต็มใจยอมรับมัน อันที่จริง ข้าอาจจะลุกขึ้นต่อต้านอาจารย์ด้วยซ้ำ แต่ข้ากลับไม่รู้สึกถึงความไม่พอใจเลย เพราะข้ารู้ว่าคนที่จะดำเนินการตามแผนสุดยอดนักรบได้คือเจ้า ซึ่งข้าก็รู้สึกมีความสุขมาก ข้ารู้ว่าข้อบกพร่องของข้าอยู่ตรงไหน ไม่ว่าข้าจะพยายามมากแค่ไหน ข้าก็ไม่มีทางเป็นสุดยอดนักรบที่มีคุณสมบัติเหมาะสมได้ นั่นเป็นเพราะข้อบกพร่องโดยกำเนิดในวิญญาณยุทธของข้า จากประเภทของวิญญาณยุทธ ข้าเป็นวิญญาจารย์สายอาหาร แม้ว่าความสามารถในการช่วยเหลือของวิญญาณยุทธของข้าจะไม่เลว แต่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ส่วนตัวของข้าก็มีข้อจำกัด ข้ายังห่างไกลจากวิญญาจารย์ศึกเช่นเจ้า ข้าพยายามทำทุกอย่างที่ทำได้แล้ว แต่ทั้งหมดที่ข้าสามารถทำได้คือพึ่งพาอาวุธญาณเท่านั้น แต่บ่อยครั้งที่ประสิทธิภาพของอาวุธญาณนั้นก็ด้อยกว่าวิญญาณยุทธของข้า ข้าทำงานหนักมากแล้ว แต่พรสวรรค์ก็ไม่ใช่สิ่งที่ข้าจะสามารถหลีกเลี่ยงได้โดยการพึ่งพาการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว เจ้ายังจำครั้งแรกที่พวกเราเจอกันได้ไหม ข้าเป็นคนเรียบง่ายภายในโรงเรียนมาโดยตลอด บวกกับชื่อของข้าที่มีความพิเศษ ทุกคนมักจะเรียกข้าว่า หัวผักกาด ที่หมายถึงไชโถ หรือชื่อเล่นๆอื่นๆ เช่น คนผิวดำ หรือมนุษย์กล้าม แต่เจ้าเป็นข้อยกเว้นเพียงอย่างเดียว ครั้งแรกที่ข้าได้พบเจ้า เจ้าก็เรียกข้าว่า รุ่นพี่ แววตาของเจ้าในตอนนั้นชัดเจนและก็จริงใจมาก นับตั้งแต่นั้นมา ข้าก็จำได้ว่าเจ้าเป็นรุ่นน้องของข้า และเมื่อเจ้าเริ่มเรียน พรสวรรค์ของเจ้าก็เปิดเผยออกมา ทำให้แม้แต่อาจารย์ที่เข้มงวดของพวกเราก็ยังประหลาดใจได้ ข้าเข้าใจความรู้สึกของอาจารย์ มีอาจารย์คนไหนบ้างที่ไม่ต้องการให้ลูกศิษย์เก่งกว่าตนเอง นอกเหนือจากนี้ หากไม่มีอาจารย์ของเราก็คงไม่มีข้าในวันนี้ ดังนั้น ศิษย์น้องเจ้าไม่ต้องรู้สึกลำบากใจ ข้าได้พูดคุยกับอาจารย์แล้ว และข้าจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยสนับสนุนเจ้าในฐานะสุดยอดนักรบ ข้าจะเป็นคลังอาวุธเคลื่อนที่ของเจ้า ขณะที่ฟังน้ำตาของหัวอี้หาวก็ไหลออกมา แล้วบอกว่า ศิษย์พี่ ข้าไม่ต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆ มันไม่ยุติธรรมต่อท่าน ทำไมข้าไม่ ใช่โทหยุดเขาอีกครั้ง แล้วพูดว่า ศิษย์น้อง เจ้าอย่าพูดอะไรโง่ๆ มีบางสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ ข้าเต็มใจที่จะช่วยเหลือเจ้าอย่างเต็มที่ และข้าก็มีความเห็นแก่ตัวเช่นกัน ข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยข้าได้หลังจากที่เจ้าประสบความสำเร็จในการฝึกฝนในอนาคต ข้าต้องการให้เจ้าช่วย แน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าเท่านั้น หัวอี้หาวก็รีบถามว่า ศิษย์พี่บอกข้าที ร่องรอยของความเจ็บปวดลึกๆปรากฏขึ้นในดวงตาของเห่อไช่โถ ขณะที่เขาพูดว่า อี้หาว จริงๆแล้ว แม้แต่อาจารย์ฟั่นอีก็ไม่รู้ว่าข้ามาจากไหน หรือแม้กระทั่งตัวตนที่แท้จริงของข้า เพราะข้าไม่อยากสร้างปัญหาให้เขา และไม่ต้องการให้เขารู้สึกไม่สบายใจ แต่วันนี้ข้าบอกเจ้ามากไปแล้ว ข้าจะเล่าให้เจ้าฟังทั้งหมด ข้าเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจมากเกินไป ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เมื่ออาจารย์ฟั่นอีช่วยข้าไว้ในตอนนั้น ข้าอายุได้9 ปี เมื่อข้าเห็นเขาครั้งแรก ข้าก็เต็มไปด้วยเลือดและหมดหนทางอย่างสิ้นเชิง เมื่อเขาช่วยข้า เขาก็ถามถึงที่มาของข้า ข้าบอกเขาไปว่า ครอบครัวของข้าเป็นนักธุรกิจ และพวกเขาทั้งหมดถูกโจรฆ่าตาย เขาบอกข้าว่า ข้าเป็นคนเดียวที่รอดมาได้ และข้าก็กลายเป็นเด็กกำพร้า ที่ข้าพูดแบบนั้นเพราะข้ากลัวว่าข้าจะลากเขาเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ข้าไม่คาดหวังว่าสิ่งนี้จะกลายเป็นเรื่องราวต้นกำเนิดของข้า เมื่ออาจารย์พาข้ากลับมาที่โรงเรียนสุไลเคอร์และสอนวิธีการเป็นวิศวกรยานข้าก็ฝึกฝนอย่างหนักและค่อยๆเปิดเผยว่าข้ามีพรสวรรค์บางอย่างในการสร้างอาวุธยานแต่ข้าซ่อนความเกลียดชังที่ยากจะลืมไว้ในส่วนลึกของหัวใจ อีฮาวข้ามาจากจักรวรรดิสุริยันจันทราที่เดียวที่เจ้าจะได้พบคนผิวดำเช่นข้าก็คือที่นั่น นอกจากนี้ข้ายังเป็นหนึ่งในราชวงศ์ของจักรวรรดิสุริยันจันทราและเป็นหลานชายของจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน อะไรนะหัวอีหาวอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจมากกับสิ่งที่เขาเพิ่งได้ยิน เขาไม่เคยคิดเลยว่าศิษย์พี่ที่ตรงไปตรงมาและเรียบง่ายของเขาจะมีที่มาที่ไปที่น่าทึ่งเช่นนี้จนเขาตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เห่อไซโถวยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าเจ้าแปลกใจใช่ไหม มันไม่แปลกหรอกพอข้าเก็บเรื่องราวนี้ไว้ในส่วนลึกหัวใจมานานมากแล้ว ท่านพ่อของข้าเป็นจักรพรรดิองค์กรของจักรวรรดิสุริยันจันทรา อันที่จริงข้ามีพี่สาว7 คนและท่านแม่ของข้าให้กำเนิดข้าเมื่อตอนที่ท่านพ่ออายุ 48 ปี ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ท่านพ่อของข้ายังเป็นองค์รัชทายาท น้องชายของเขาก็คือท่านอาของข้า ท่านอาผู้นี้มักจะพยายามแย่งชิงบัลลังก์ไปจากท่านพ่อเสมอ แต่ท่านปู่รู้ดีถึงนิสัยชั่วร้ายของท่านอาและรู้ว่าการมอบบัลลังก์ให้เขาจะทำให้อาณาจักรเสียหายอย่างแน่นอน แม้ว่าพรสวรรค์ของท่านอาจะเหนือกว่าท่านพ่อของข้าในทุกๆด้าน แต่ท้ายที่สุดท่านปู่ของข้าก็ยืนยันที่จะมอบบัลลังก์ให้กับท่านพ่อ หลังจากที่ท่านพ่อขึ้นครองบัลลังก์ท่านพ่อของข้าก็ปกครองจักรวรรดิอย่างจริงจัง เขาทุ่มเททุกอย่างเพื่อดูแลราชกิจของแผ่นดินในทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไปจักรวรรดิของเราก็เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆภายใต้การปกครองของเขาข้าราชบริพารส่วนใหญ่ก็จงรักภักดีต่อท่านพ่อและพวกเขาก็ให้คำมั่นสัญญา ว่าจะจงรักภักดีต่อเขาไปตลอด ในตอนแรกท่านปู่เคยบอกกับท่านพ่อของข้าก่อนที่ท่านจะสิ้นพระชนม์ว่า ให้ถอดอำนาจทั้งหมดของท่านอาออกให้หมดเมื่อนั้นจักรวรรดิของเราจึงจะสงบสุข แต่ท่านพ่อของข้าใจดีเกินไป เขาทนไม่ได้ที่จะพาอำนาจของน้องชายไป ดังนั้นเขาจึงไม่ทำตามความปรารถนาสุดท้ายของท่านปู่และทิ้งรากฐานของปัญหาไว้ทั้งหมดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อ6 ปีที่แล้ว ตอนที่ท่านพ่อข้าอยู่ในวัยกลางคนจู่ๆเขาก็เสียชีวิตกลางดึกในคืนหนึ่ง ท่านแม่ของข้าและพี่สาวที่ยังไม่แต่งงาน3 คนก็เสียชีวิตในคืนเดียวกันด้วย ต่อมาในคืนเดียวกัน ท่านอาของข้าก็นำทัพและบุกเข้ามาในเมืองหลวง ต่อมาพบว่าอาหารของท่านพ่อ ท่านแม่และพี่สาวของข้าถูกวางยาพิษทั้งหมด ทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากคืนนั้น ข้ายังจำบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวที่เข้ามาในพระราชวังและสังหารทุกคนได้ ข้ารอดมาได้เพราะท่านแม่ผลักข้าเข้าไปในอุโมงค์ลับ เมื่อท่านอาไม่พบร่างของข้า เขาจึงส่งคนออกตามหาเพื่อหวังจะสังหารข้า ในเวลาเดียวกัน เขาได้ประกาศทั่วทั้งจักรวรรดิว่า ครอบครัวของเราเสียชีวิตจากโรคอาหารเป็นพิษ จากนั้นเขาก็ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ เพื่อสังหารลูกน้องข้าราชบริพารทั้งหมดที่อยู่ภายในวัง ที่ยังคงจงรักภักดีต่อท่านพ่อข้าแล้วฝังไว้กับเขา หลังจากนั้นการกวาดล้างครั้งใหญ่นี้ เขาจึงเป็นทายาทเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ของราชวงศ์ และเขาก็ได้เริ่มปกครองจักรวรรดิด้วยความเข้มงวดและความรุนแรง ดวงตาของเห่อไซโถวกลายเป็นสีแดง ขณะที่เขาพูด เขาก็กำหมัดแน่น ใบหน้าที่ปกติและไร้เดียงสาของเขากลับกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งขึ้น หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังถึงขีดสุด ก่อนจะพูดต่อไปว่า บางทีอาจเป็นวิญญาณของท่านพ่อและท่านแม่ที่อยู่บนสวรรค์คอยดูแลข้าทำให้ในที่สุดข้าก็รอดชีวิตมาได้ แต่ครั้งหนึ่งซึ่งข้าเคยเป็นองค์รัชทายาทกลับถูกลดบรรดาศักดิ์ลงมากลายเป็นคนที่ต่ำต้อยยิ่งกว่าขอทาน แต่ข้าก็ยังไม่กล้าที่จะกลับไป ข้าทำได้แค่วิ่งหนีต่อไปเท่านั้น จนข้าสามารถไปถึงอาณาเขตติดต่อของจักรวรรดิเทียนหนซึ่งเป็นที่ที่อาจารย์ช่วยข้าไว้ ที่ข้ารอดมาได้คงต้องขอบคุณสิ่งนี้ แต่ข้าไม่สามารถลืมความเกลียดชังที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจได้ และข้าก็รู้ชัดเจนว่า พลังของข้าเพียงคนเดียวนั้นด้อยเกินไป แผนสุดยอดนักรบเป็นความหวังเดียวของข้าที่จะประสบความสำเร็จ แต่พรสวรรค์ของข้าก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้แผนนี้สำเร็จได้ เขามองไปที่หัวอี้หาวด้วยดวงตาที่แดงก่ำขณะที่พูดต่อไปว่า อี้หาว ข้าหวังว่าสักวันหนึ่งในอนาคตเจ้าจะกลายเป็นสุดยอดนักรบได้ เมื่อเจ้าทำสำเร็จ ข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยแก้แค้นให้ข้า ข้ารู้ว่าคำขอนี้อาจมากเกินไป แต่ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยให้เจ้าเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น วันนี้ข้าไม่ได้เข้าร่วมสำนักถังเพียงเพราะอาวุธลับ แต่ยังเพื่อประโยชน์ในการกระชับความสัมพันธ์ของพวกเราในฐานะพี่น้อง ข้าจะไม่บังคับให้เจ้าทำสิ่งที่เจ้าไม่ต้องการ แต่ข้าไม่สามารถล้างแค้นได้ด้วยการพึ่งพาพลังของข้าเพียงคนเดียวได้ ดังนั้นเจ้าเต็มใจที่จะช่วยข้าอย่างเต็มที่ตราบใดที่มันไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตของเจ้าได้หรือไม่ หัวอี้ห่าวมองไปที่เหอเชโถด้วยร่องรอยของความเศร้าบนใบหน้า ขณะที่เขาพูดว่าศิษย์พี่เหอที่จริงแล้วข้าก็มีความเกลียดชังเช่นกัน แต่ข้าไม่สามารถให้คำตอบที่แน่ชัดแก่ท่านได้ในตอนนี้ เพราะข้าไม่มีคุณสมบัติที่จะทำเช่นนั้นได้ ตอนนี้ข้าอ่อนแอเกินไป ที่จะจัดการกับศัตรูของพวกเรา แต่ข้าจะเป็นศิษย์น้องของท่านเสมอ หากมีคนต้องการทำร้ายท่าน ข้าจะไม่ปล่อยพวกมันไปอย่างแน่นอน ก่อนที่ข้าจะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนสือเลเคอร์ในใจของข้าก็เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ความคิดเดียวที่ข้ามีอยู่ในใจคือการแก้แค้น แต่เมื่อข้ามาถึงที่นี่ ข้าพบว่าข้าเป็นเพียงหยดน้ำในมหาสมุทรเท่านั้น หากต้องการแก้แค้น ข้ารู้เพียงอย่างเดียวว่าข้าต้องฝึกฝนให้หนักกว่าที่เคยเป็น และเมื่อเราได้กลายเป็นผู้ที่มีอำนาจในโรงเรียนแล้ว เราถึงจะมีคุณสมบัติที่จะพูดถึงการแก้แค้นได้ เราทั้งคู่จะต้องฝังความเกลียดชังนี้ไว้ในใจจนกว่าเราจะแข็งแกร่งมากพอ และเมื่อถึงเวลานั้น เราไม่เพียงแต่จะเป็นพี่น้องกันเท่านั้น แต่เรายังจะเป็นสหายร่วมรบกันอีกด้วย ข้าจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ท่านเสมอ ดีมาก เห่อใช้โถพูดออกมา พร้อมยื่นมือใหญ่ของเขาไปทางหัวอีฮาว และฝ่ามือสีขาวของเขา ก็สร้างความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดกับสีผิวแทนบนหลังมือของเขา ทางด้านหัวอีฮาวก็ยื่นมือออกมา แล้วจับมือของเขาไว้แน่น เห่อใช่โถพูดอย่างเคร่งขรึมว่า ศิษย์น้อง ถ้าอย่างนั้นเรามาพยายามช่วยเหลือกันและกัน และผ่านมันไปให้ได้เถอะ ในอีก10 ปีข้างหน้าคงไม่สายเกินไปที่จะแก้แค้น ตอนนี้เราทั้งคู่ยังอ่อนแอมาก แต่จะเกิดขึ้นหลังจาก10 ปีต่อจากนี้ เมื่อพูดคุยกันเสร็จ เห่อไช่โถก็ส่งหัวอี้ห่าวกลับไปยังหอพักของเขา เห่อไช่โถก็เปลี่ยนกลับมาเป็นศิษย์หลักที่ใจดีและเรียบง่ายของแผนกอาวุธญาณอย่างที่เขาเคยเป็น หัวอี้ห่าวก็กลับคืนสู่สภาวะปกติเช่นกัน ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาทั้งสอง เขาได้ฝังความลับของเห่อไช่โถไว้ในส่วนลึกของหัวใจแล้ว หากพวกเขาไม่มีพละกำลังมากพอ การพูดถึงการแก้แค้นก็ไร้ความหมาย เมื่อพวกเขาได้รับสถานะในการเป็นตัวสำรองของเจ็ดประหลาดแล้ว หัวอี้หาวหวังตงและเซียวเซียวก็ทุ่มเทเวลาในการเรียนมากขึ้น พวกเขาใช้เวลาทั้งหมดหลังจากชั้นเรียนเพื่อฝึกฝนตลอด ทีมสำรองถือเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับพวกเขา แต่แรงกดดันที่พวกเขาได้รับนั้นก็ยิ่งใหญ่มาก ในเวลาเดียวกัน พวกเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาเกียรติของโรงเรียนสือไหลเคอร์ด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมด และเนื่องจากพวกเขาเป็นน้องเล็กของกลุ่ม พวกเขาจึงใช้ความพยายามมากขึ้น เพื่อให้ตามคนอื่นๆทันและรักษาตำแหน่งไว้ ในชั่วพริบตา 2 สัปดาห์ก็ได้ผ่านไป ในช่วงเวลานั้น ผู้อาวุโสเซียนก็ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการฝึกฝนแก่พวกเขาสองครั้ง วิธีการสอนของเขาตรงไปตรงมาและก็รุนแรงมาก โดยเขาให้พวกเขาต่อสู้กันโดยไม่มีข้อแม้ใดๆ ทุกๆครั้งพวกเขาทั้งเจ็ดจะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆ เพื่อต่อสู้กันเอง และข้อกำหนดเดียวที่ผู้อาวุโสเซียนมอบให้คือไม่ต้องยั้งมือ ด้วยวิญญาจารย์ที่มีอำนาจอย่างเขาในฐานะหัวหน้างาน พวกเขาจะไม่ตกในอันตรายใดๆ ภายใต้การฝึกฝนอย่างเข้มงวดของผู้อาวุโสเซียน หัวอี้หาวต่อสู้ในขณะที่จับคู่กับเพื่อนร่วมทีมหลายคน และทุกครั้งทีมของเขาก็เป็นฝ่ายที่อ่อนแอกว่า ขณะที่พวกเขาศึกษาและฝึกฝนอย่างจริงจัง หัวอี้หาวรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นทุกวัน นอกจากนี้เขาและหวังตงยังใช้พลังเห่าตงได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ผ่านไปเพียงครึ่งเดือน หัวอี้หาวรู้สึกว่าพลังวิญญาณของเขาใกล้จะมาถึงระดับ 27 และเขาจะทะลวงผ่านไปได้ในไม่ช้า แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจที่สุดคือเซียวเซียว เพราะพลังวิญญาณของนางสามารถไปถึงระดับ 29 ได้สำเร็จ อีกเพียงระดับเดียวเท่านั้น นางก็จะสามารถล่าสัญญาณและกลายเป็นอัคราจารย์ญาณที่มีระดับ 30 ได้ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผู้อาวุโสเซียนกำลังฝึกฝนพวกเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งนี้เกิดขึ้น หัวอี้ห่าวและคนอื่นจะโดดเรียนและมายังพื้นที่การประเมินเพื่อเรียนบททดสอบของผู้อาวุโสเซียน ซึ่งวันนี้ก็ไม่ต่างกัน แต่ทันทีที่พวกเขาเข้าสู่สนามประเมิน พวกเขากลับเห็นใบหน้าที่ไม่คุ้นเคย เห่อไช่โถ เป้ยเปย สีซานสื่อและเจียนนานๆมาถึงแล้ว แต่ยังมีนักเรียนคนอื่นที่อยู่เคียงข้างผู้อาวุโสเซียนอีกด้วย หัวอี้หาว หว่างตงและเซียวเซียวรู้สึกว่าหัวใจเต้นเร็วขึ้นเมื่อพวกเขาได้เห็นนักเรียนทั้ง7คน ซึ่งทุกคนสวมชุดนักเรียนสีแดงเลือด สีนี้หมายความว่าพวกเขาเป็นนักเรียนของลานด้านใน ในบรรดานักเรียนทั้ง7คน หัวอี้ห่าวรู้จักเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นคือมาเสี่ยวเถา แต่เขาก็ไม่เคยเห็นนางเลยตั้งแต่วันนั้น วันนี้ผมยาวของนางถูกรวบเป็นหางม้า นางดูเรียบร้อยมาก และเมื่อนางสังเกตเห็นหัวอี้ห่าว มุมปากของนางก็ยกขึ้น เผยให้เห็นรอยยิ้มขี้เล่น หัวอี้ห่าวค่อนข้างเขินอาย และเขาก็หน้าแดงทันที เพราะเขายังจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ชัดเจน นอกจากนี้ มาเซียวเทาเป็นผู้หญิงคนแรกที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเขา ดังนั้นเขาจึงจำมันได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นอกจากมาเซียวเทาแล้ว ยังมีอีก6คน โดย4คนเป็นผู้ชาย ขณะที่อีก2คนเป็นผู้หญิง อายุของพวกเขาก็ดูเหมือนจะพอๆกับมาเซียวเทา เป้ยเป่ยและคนอื่นมาถึงก่อนเวลาเล็กน้อย และพวกเขาแสดงท่าทางเคร่งขรึมขณะที่ยืนอยู่ที่นั่น ในบางครั้งพวกเขาจะชำเลืองมองไปยังเหล่าศิษย์ของลานด้านใน นอกจากความอิจฉาแล้ว ก็ยังมีความชื่นชมและความเคารพที่อยู่ในสายตาของพวกเขาอีกด้วย ศิษย์ชุดแดงของลานด้านในเป็นนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนสือไหลเคอร์ นอกจากนี้ยังต้องขอบคุณพวกเขาที่ทำให้โรงเรียนสือไหลเคอร์สามารถรักษาสถานะโรงเรียนอันดับหนึ่งของแผ่นดินไว้ได้ หัวอี้หาว หว่างตงและเซียวเซียวเดินมาหาเป้ยเป่ยและคนอื่น พวกเขาก็สำรวมเช่นกัน วันนี้พวกเขาอยู่ต่อหน้ารุ่นพี่ที่มีอำนาจหลายคน นอกจากนี้พวกเขายังคาดเดาตัวตนของทั้ง7คนไว้เพียงคร่าวๆเท่านั้น ผู้อาวุโสเซียนพยักหน้าและพูดขึ้นว่า พวกเจ้าทุกคนมากันครบแล้ว การแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงแห่งแผ่นดินครั้งต่อไปกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีก10วัน พวกเจ้าทั้งสองทีมน่าจะเดาตัวตนของอีกฝ่ายได้แล้ว และการคาดเดาของเจ้าก็ไม่ผิด ด้านหนึ่งเรามีผู้ที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน ในอีกด้านเราก็มีตัวสำรอง พวกเจ้าทั้งสองทีมเป็นทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ของเจ็ดประหลาดสื่อและเคอร์ มีเหตุผลสองประการที่ข้าพาพวกเจ้ามาที่นี่เพื่อพบกันในวันนี้ เหตุผลแรกคือทำความรู้จักกัน และเหตุผลที่สองคือ การทำให้พวกเจ้าคุ้นเคยกับความสามารถของกันและกัน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ